ตามป๊าเข้าครัววันนี้เราจะทำเมนู
ไข่เจียวปู
ไข่เจียวปู เจ๊ไฝนะคะ แต่ว่าเกาะกระแสเจ๊ไฝแต่เราคงไม่อร่อยเท่าเขานะ อันนี้เฮียอู่ใช่ไหมเฮียอู่
อันนี้ปูจากตลาดเตาปูนป้าดู
เท่าไหร่เท่าไหร่
ขีดละสองร้อยเดี๋ยวนี้ปูราคามันสูง
เออราคาปูแพงขึ้นเรื่อยๆจริง
อย่างที่เคยบอกเมื่อก่อน ขีดละร้อยยี่สิบอะไรก็ได้เดี๋ยวนี้ขีดละสองร้อยไม่ได้ใหญ่มากนะดูดิ
ๆอ่ะ ดูหน่อยขอดูหน่อย อันนี้อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่คะ
ขีดละสองร้อยสองขีด
ไม่น้ำหนักฮะ
สองขีดสี่ร้อยบาท
อ๋อสองขีดก็คือต้นทุนอันนี้สี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มาก
อืม แล้วก็เนื้อมันไม่ได้สดเท่าแบบพวกอตกแต่เราไม่ไปอตกนี่ฝ่ายที่ป้อมซื้อมาจากตลาดเตาปูน
เปล่าอีป้อมซื้อจากตะปูน
เห็นป่ะเนื้อมันจะมีความกุยๆนิดนึง
เร่งด่วนเร่งด่วนอะไรนะ
ไม่ได้เสียหรอกแต่มันไม่สดเท่าเห็นป่ะ
มันทำไมนะ
มันจะแบบว่าเนื้อมันจะเขาเรียกอะไรครับ
ดูดูยุ่ยยุ่ยดูยุ่ยยุ่ยอ๋อโอเค
ดูช้ำๆอ่ะเออดูยุ่ยๆ แต่ก็ยังหอมอยู่
ก็ ยังหอม <laughs> มันเป็นเมนูเร่งด่วนที่เราคิดเมื่อคืนนี้ว่าเอ๊ะในอดีตอะหลายปีแล้วจำได้ป่ะช่วงที่เจ๊ไฝดังมากๆตอนนั้นน่ะตอนอยู่บ้านเก่าอะ
เราเคยทำแล้ว
เราเคยทำแล้วแล้วน้องพิมพ์แต่งตัวเป็นเจ๊ไฝด้วยจำได้ไหม
จริงเหรอ
จริงเราไปดูคลิปเก่าน้องพิมพ์แต่งตัวเป็นเจ๊ไฝเอาแว่นว่ายน้ำมาใส่แล้วก็แต้มไฝด้วย
จำไม่ได้นะ ตลกเกินไปไหม เฮ้ย
จริงน้องพิมพ์เคยทำตอนเด็กๆแล้วก็มีไข่เจียวปูเจ๊พิมพ์กับไข่เจียวกุ้งเจ๊กวาง วี เอส กันด้วย เราเคยทำคลิปป๊าจำไม่ได้ใช่ไหม
จริงเหรอ จำไม่ได้เลย
เราไป search ดูเราก็จำไม่ได้เหมือนกันแล้วเรา search ดูเราก็เลย ก็คือวันนี้เลยจะลองทำไข่เจียวปูเจ๊ฝ่ายแบบคือไข่เจียวปูแน่นๆน่ะแล้วก็เป็นก้อนเขาเรียกอะไรอ่ะรูปทรงเหมือนออมเล็ตอ่ะเหมือนที่เจ๊ฝ่ายทำใช่ป่ะ
แต่ปูเราเท่านี้แม่ว่าไข่กี่ฟองดีเนี่ยไข่สามฟอง
อืมปูเราเท่านี้ไข่ เราไม่รู้เลยอ่ะป๊าป๊า
สามอะ
สามพอเหรอปูตั้งเยอะ
อืม
เออไม่รู้เลย
เดี๋ยวจะเอา
<laughs> ถ้าไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยวมาเคาะเพิ่มก็ได้คือเราเราไปดูวิธีทำอ่ะพอพอมันมีกระแสเรื่องนี้ขึ้นมามันก็ขึ้นฟีดมามีคนทำไข่เจียวปูแบบแบบเจ๊ฝ่ายอ่ะให้ดูหลายคนก็คือเขาจะต้องค่อยๆราดไข่ลงไปเพื่อให้มันเกาะกันเป็นก้อนกลมใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวต้องเตรียมเนี่ยไข่ไว้สำหรับราดต่างหากอีกทีหนึ่ง
เออก็คือเจียวไปกับปูส่วนหนึ่งราดส่วนหนึ่งแล้วเราต้องปรุงรสไข่ไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ราดปลาว่าสองฟองเนี่ยแล้วก็ผสมปูไปสองสามฟอง
ราดสองฟอง โอเคได้แล้วนอกจากวันนี้เมนูไข่เจียวปูแล้วจะมีเมนูกุ้งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่อ่ะ
กุ้งบะช่อ
เมื่อวานเราเพิ่งทำอันนี้คุณแม่เล่าก่อนอันนี้
นี่อันนี้อาจจะหน้าตาสลดไปนิดนึงเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันทำตั้งแต่เมื่อวานคือลูกชิ้นปลากายผัดเขียวหวานแห้งเอ๊ะเดี๋ยวลูกชิ้นปลากายเขียวหวานผัดแห้งซึ่งเราทำตามร้านร้านอะไรชิมนะใจดีชิม
มันคืออะไร ใจดีจิม
แล้วอันนี้อร่อยมากคือพริกแกงเนี่ยเป็นพริกแกงพี่เอกชัยศรีวิชัยจากใต้ใช่ไหมนี่อร่อยป๊าทำอร่อยมากอันเนี้ยแม่กินข้าวสองจานอ่ะเมื่อวานอ่ะเผ็ดก็ทน
เมื่อวานเรากินมื้อกลางวันด้วยมื้อเย็นด้วย
ใช่เมื่อวานกินสองมื้อเลยแล้วมันก็ยังเหลือเดี๋ยววันนี้จะเอามากินอีกคืออร่อยมากจริงอันเนี้ย อ่ะแล้วก็กุ้งบะช่อก็คือไปลองที่ร้านใจดีชิมมันจะเป็นกุ้งเอามาสับแล้วก็ทอดเป็นเหมือนแบบเหมือนหมูก้อนทอดแต่เป็นกุ้งก้อนทอด
เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะทำนี่กุ้งบะช่อกุ้งกับหมูบด
อันนี้อะไรคะอ๋ออันนี้หมูบดอันนี้กุ้งอ่าโอเค
อืม
ก็
อ่ะมาไข่เจียวก่อนก็ใส่น้ำปลากับใส่นี่นะ
ไข่เจียวปู ตื่นเต้นมากเลย
ทำไมอ่ะ
กลัวมันไม่เป็นเหมือนไม่เป็นไรไม่เหมือนก็กินไข่ผัดปูไป อันนี้ไข่เจียวนะคะแล้วก็
ไม่มันไม่เหมือนก็กินได้คุณแม่มันก็อร่อยเหมือนกันแหละมันก็เป็นไข่เจียวปูอ่ะ
ใช่ ไม่แต่เราจำได้ว่าเมื่อเมื่ออดีตที่ป๊าเคยทำตอนที่อยู่บ้านเขาเหมือนนะคือมันอาจจะไม่ได้เรียบเท่าของเจ๊ฝ่ายเจ๊ฝ่ายเขาจะเรียบสวยงามใช่ไหมของเธอมันก็จะกระยุกกระหยุยนิดนึงแต่ว่ามันก็ได้อยู่แล้วเราจะเราพูดในคลิปว่าอร่อยมาก
เหมือนไหม อืม
เราจริงใจหรือเปล่าไม่รู้นะอันนั้นอ่ะ <laughs> แต่คิดว่าจริงใจแหละเพราะว่าถ้าไม่อร่อยก็จะบอกเลยว่าไม่อร่อย
ใส่นี่ตัวเนื้อกันเมื่อกี้ใส่น้ำปลาซอสเห็ดหอม
น้ำปลาซอสเห็ดหอมอันนี้ซอสหอยนางรม
แล้วก็ใส่ หอยนางรมนิดนึง จริงๆมันใกล้เคียงกันแต่เราใส่ให้มันแบบมีมิติไงมีหลากหลายซอส
อ๋อเหรอ
ให้มันมีความแบบ รสชาติที่ซับซ้อนมีมิติ ไม่ต้องเยอะ
<laughs> ทำให้งงๆเขาว่าเดี๋ยวอร่อยเองใช่ป่ะ
ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยไม่ร้านนี้มันไม่เหมือนร้านอื่นเลยมันมีอะไรนะอะไรเงี้ย
เออ เออ แล้วให้ทำคราวหน้าเหมือนเดิมไหม
ไม่เหมือนดิ
<laughs> มันจะเหมือนได้ไงใช่ป่ะ
ก็ตีไข่ก่อนไง
นี่นี่เมื่อกี้บอกเพื่อนๆนะเพื่อนๆในกลุ่มไลน์กลุ่มเพื่อนๆสนิทเนี่ยก็คุยเรื่องไข่เจียวปูเนี่ยแล้วบอกอยากกินมากเลยแล้วบอกเนี่ยเดี๋ยววันนี้ทำเพื่อนอยากมากินมากเลยอ่ะบอกว่าไม่ได้แล้วมีไม่พอ <laughs> มีแค่สองขีดใช่ไหม
อืม แล้วก็ไอเนี้ยมันขึ้นอยู่กับไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์แล้วความชำนาญในการทำอ่ะ
ใช่หมายถึงว่าจะสวยไม่สวยอะเหรอ
ใช่ซึ่งเราไม่แน่ใจนะเราไม่ได้ทำประจำไม่ได้ทำบ่อย
ไม่เราแน่ใจว่ามันจะไม่สวยเพราะเราไม่ค่อยเคยทำมาหลายปีมากแล้ว
เนี่ยก็จะเนี่ย
ต้องคลุกเบาๆสิงั้นปูแตกใช่ไหมเดี๋ยวไม่ไม่ไม่เป็นก้อน
เนี่ยคนๆแบบนี้เลย แน่น
อ๋อโอเคเออก็เยอะอยู่นะอุ้ยเหมือนไข่เยอะไปปะ อ๋อไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า
ๆจริงเหรอแต่ปูเราหมดแล้วอ่ะ
เออปูหมด <laughs> ไม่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 
เอาไข่ออกเหรอ ไม่ต้องหรอก
พอแล้วแหละคือคือจริงๆแล้วเราอ่ะไม่ไม่ชอบที่ปูมันเยอะมากนะเพราะมันกินไปแล้วไม่ได้ไข่ไง
อืมแค่นี้ก็อร่อยแล้วถ้าเกิดทอดแบบแบนๆก็อร่อยแล้ว
เออนี่มันแพงเหลือเหลือนิดๆหน่อยๆเนาะออกมาให้หมดอ่ะ
อ่ะต่อไปเป็นอันนี้คุณแม่กุ้งบัดช่ออ่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้พักไว้ก่อนเหรอคะ
ใช่ครับไว้ก่อน
อ่ะยังไม่ได้สับกุ้งเลยอ่ะ
อันนี้ป้าอันนี้คิดเองนะคิดเอง
คือเราไม่รู้สูตรเลยเพราะเราไปกินที่ร้านใจดีแล้วเราบอกพบว่าอร่อยมากแล้วป๊าก็เลยจะมั่วเองว่า
แล้ว ป้าว่ามันกินแล้วมันมีความสามเกลือนะแต่ว่า
ใช่ใช่มีความพริกกระเทียม
ในเนื้อมันอ่ะเราไม่เห็นตัวสามเกลือ
ใช่มันเนียนไปเลย
เพราะฉะนั้นป้าเลยไปซื้อนี่มาเห็นป่ะ
ผงสามเกลอ
ใช่
คือมันไม่มีรากผักชีกระเทียมพริกไทยอยู่ในอยู่ในตัวหมูเอ้ยอยู่ในตัวกุ้งปลาช่อเลยป๊าเลยคิดว่าเขาบดไปแล้วถูกปะ
อืม เราเลยจะลองใช้ผงไม่เคยใช้นะ
อันนี้คือมั่วสุดฤทธิ์นะท่านผู้ชม
ม้วนสุดฤทธิ์แล้วก็ ไอ้ที่
คือเราคิดว่าไม่ไม่ต้องเหมือนเป๊กก็ได้นะป๊าป๊าแบบให้มันอร่อยก็ใช้ได้แล้วล่ะ
อืม
เราก็แค่เอาเมนูเขามาเป็นไอเดียในการทำกับข้าว อ่ะ โอ้
แปลว่าจะเอาไอ้หัวกุ้งไปด้วยนะเพราะว่ามันน่าจะมีความไอ้เนี่ยหอมมัน
ทำไมอ่ะ อ๋ออีตรงที่มันเป็นนึกว่าจะเอาเปลือกเข้าไปด้วย
ใช่
สับก็คือสับหยาบๆเหรอเรานึกว่าต้องเอาไปบดในเครื่องปั่นให้ละเอียดยิบ
ไม่วันนั้นที่กินมันก็จะมีความเป็นชิ้นชิ้นของกุ้งอะ
ใช่ใช่เออไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ละเอียดมาก
โอเคไหม
อ่าไม่ต้องไปคลุกในกะละมังอ๋อไปสับรวมกัน
ก็ คลุกในกระมังก็ได้ นี่คือผงสามเกลือนะ เมื่อกี้เทใส่กระปุกไว้แล้ว ในนี้ก็จะมีกระเทียมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่กระเทียมแล้ว
อืมไปละกัน เธอปรุงบนเขียงเลยเหรอ
อืมไม่ได้นี่ไง
บาน
มันบานแล้วก็ใส่นี่ด้วยซอสเห็ดหอมเรา
ๆคือไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องเหมือนเขาเป๊กก็ได้เอาให้มันอร่อยอ่ะ
ไม่ต้องเยอะ
เยอะอยู่นะน่ะ
แล้วก็ เอาฝาเก็บไว้หน่อย
เปรียบเสมือนผงชูรส อ่ะคลุก
แล้วก็ มันยังดีมันมีความหวานคุณแม่
โอ้ ฮะ
ความหวาน
ความหวานไม่ได้มาจากเนื้อกุ้งเหรอ
ความหวานไม่ได้ไม่พอ
น้ำตาลไงน้ำตาล
อันนี้น้ำตาลแบบว่าไม่ฟอกนะ
น้ำตาลไม่ฟอก ชืด ต้องใส่แป้งไหม
ไม่หวานเยอะนะไม่หวาน
เขาใส่แป้งไหมป๊าป๊า
ไม่ใส่เลยนะ
เหรอ
มันไม่มีความเป็นแป้งอยู่เลยอ่ะ
เออจริง อ่ะแล้วมันเกาะด้วยอะไรอ่ะก็เกาะด้วยหมูสับกับด้วยกุ้งเนี่ยเหรอ
อืม
เพราะว่ามันเป็นแผะเป็นก้อนเหมือนทอดมันเลยนะใช่ป่ะ
แต่ปะว่ามันมีความเหมือนติ่มซำอย่างหนึ่งคือมีความเป็นมันหมูเยอะ
อืม
ปาไม่แน่ปาคราวนี้เลยปาเลยใช้หมูที่แบบหมูบดธรรมดาเลยที่มีมันอยู่ด้วยปกติบ้านเราใช้หมูบดจะเป็นแบบไม่มันเลย
มีมันความมันหน่อยอ่ะ อืม
อ่ะแค่นี้ก็คลุกเคล้าผสมกัน
อืม
มันยังขาดความหอมของนี่นิดหนึ่งน้ำมันงา
เขาใส่ด้วยเหรอ
ของเขาไม่มีแต่ปาว่า
ป้าจะมีโอเคได้
ปาจะมี
<laughs>
แม่อยากใส่แป้งข้าวโพดไปนิดหนึ่งไหมล่ะ
เราไม่รู้อ่ะแต่เราอ่ะเหมือนเราจำได้ว่าเมื่อก่อนที่เจกทำหมูก้อนทอดอ่ะเจกคือพ่อของป๊าเขาจะใส่มันแก้วใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็ใส่แป้งจิตหนึ่งอ่ะให้มันเกาะเกาะอ่ะ
แม่แป้งข้าวโพดมาหน่อยก็ได้ให้มันเกาะตัวนิดนึง
โอเค
อันนี้คือแป้งข้าวโพดใส่ไปนิดนึง่
ใช อ๋อเอาจิตจิตเดียวพอใช่ไหม ดูน้อยมาก
พอแล้ว
เราไม่อยากให้มันรู้สึกถึงความแป้งเท่าไหร่นะ
อืม
แต่เราอยากจะให้มันเกาะกันนิดนึง
อืม แต่จริงๆแค่นี้ก็กรอบแล้วนะ
เหรอ อ่ะงี้ก็ไม่ต้องใส่แป้งก็ได้สิ น้ำมัน ใช้น้ำมันอะไรปาล์มใช่ไหม
น้ำมันปาล์ม
น้ำมันปาล์ม
เวลาทอดของทอดมันจะได้กรอบแล้วก็กรอบนาน
น้ำมันปาล์มเป็นที่ type ใช่ไหมว่าต้องเป็นน้ำมันปาล์มถึงไว้ทอดของ
น้ำมันปาล์ม จุดเดือดมันสูงมันจะร้อน
อ๋อ โอเค
ร้อนกว่าถั่วเหลือง
ใส่แล้วตื่นเต้นมากชู นิ่ง
แล้วก็ปั้นอันนี้ใช้ฝีมือละ
มันมันยังเหลวอยู่เลยนี่ป๊า
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
น้ำมันร้อนน้อยไปปะ เขาบอกว่าต้องน้ำมันร้อนๆป่ะมันจะได้ไม่อมน้ำมัน
ๆก็ ใช่แต่ว่าเมนูเนี้ยมันต้อง ไม่ร้อนนะ
จริงเหรอแต่แต่แต่ที่เราเห็นน่ะเขาเอาลงไปแล้วมันสุกเลยนะ
อ้าวจริงเหรอ
เออใช่ที่เราเห็นดูเขาทำอ่ะมันสุกเลยแล้วแล้วอย่างเงี้ยมันจะอมน้ำมันอ่ะสิ ไม่เป็นไรถ้าอมก็คายออกมาตอนกินเราก็คายจะทำได้ไหม
อืม เทเป็นเชื่อมอ่ะเทได้ไหม
เราเทด้วยเราเทเทยังไงอ่ะเทเลยเหรอเดี๋ยวดิมันยังมันยังไม่ไม่มาเป็นก้อนด้วยกันเลยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวพาเทเอง
ทำไงดีอ่ะแย่ละ
อ่ะเทตรงนี้
เทตรงไหนอ่ะ
นั่นแหละนิดเดียวนะนิดเดียว
เทไปเลยเหรอ
ไม่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ผิดเหรอ
นิดเดียวนิดเดียวเทลาดลาดยาว
อ๋อ เออเออได้แล้วได้แล้วปะ
ๆใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันจะหายเดี๋ยวมันจะได้
เดี๋ยวมันจะได้ใจเย็นๆใช่ไหมเราอย่าใจร้อนไปเอาเอารวบมันเข้ามาก่อน <laughs> รวบมันเข้ามารวบมันเข้ามาปั้นปั้นหน่อย
อ่ะลาด
ตรงนี้ตรงนี้นี่
ลาดเทนิดนะ
เออเออ
ยาวๆยาว
รู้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  อ่า
ๆอืม
ให้มันให้มันเชื่อมกันให้มันเชื่อมกัน เดี๋ยวมันจะได้ค่ะ จานนี้ขายเท่าไหร่คะเฮียอู๋
โอ้ต้นทุนมันก็สี่ร้อยแล้วนะ
แล้วค่าค่าอะไรนะค่าไข่ค่าไข่ไม่แพงไหนขอดูหน้าตาหน่อยค่ะ
เดี๋ยว
เอ้ย
ทอดอันนี้ต่อเลยอ่ะ
ทอดหมูไอ้กุ้งปลาช่อ แต่เท่าเท่าทอดมันกุ้งเนาะ ไหน เฮ้ยขอดูหน้าตาหน่อยเหมือนไหมคะ อ่า
เหมือนไหม
เออลองลองปั้นเป็นก้อนเล็กๆดูก็บ้างก็ได้นะแล้วว่าก้อนเล็กๆมันจะได้มีความกรอบของ รอบข้างเยอะอะนึกออกไหม อ่าเป็นชิ้นเล็กๆอะ เทเด มาขึ้นโต๊ะอาหารเรียบร้อยนะคะไข่เจียวปูเฮียอูและ กุ้งบะช่อเฮียอูชิมอะไรก่อนดีกุ้งบะช่อก่อนแล้วกัน ดูเหมือนจะกินง่ายนิดนึงเอาแบบยังไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อนนะเนี่ยมันมันจะมันจะค่อนข้างแหลกๆเนาะใช่ป่ะ
เราจะใส่แป้งน้อย
อืมอาจจะแบบบ้างเพราะว่ามันจะไม่เป็นอืมแต่อร่อยนะ
เดี๋ยวมาชิมให้
ของอะไรเขาจะเป็นแบบเป็นแผ่นเหมือนทอดมันกุ้งใช่ไหม แล้วไม่ต้องจิ้มก็ได้นะ อร่อยไหม อร่อยนะหอมหอมกุ้ง
อืม
หอมกุ้งแล้ว
แต่ว่ารสชาติดีนะหอมอร่อย
แต่ว่าเนี่ยพอมาจิ้มปุ๊บมันแตกอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม
มันแตกออกมาเลยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวดู เนี่ย ลองช้อนตักมันแตกออกมาเลย
อืมแปลว่าหอมมาก
หอมมากหอมมากแต่ว่า
มันยังขาดความ
ทำไมทำยังไงให้เป็น ความเป็นก้อน
ชุ่มฉ่ำ
เออเออมันออกแห้งๆ
ของเขาอ่ะข้างนอกมันมันแข็งตัวไอ้ยจับตัวเป็นก้อนใช่ไหมแต่ข้างในชุ่มฉ่ำมาก
แต่ข้างในเขาชุ่มฉ่ำมาก
อืม
เขาแบบจุยซี่แบบอร่อยแต่อันเนี้ยข้างในค่อนข้างแห้งนะ
เออ
อันนี้สุกยัง
คือ เฮ้ยสุกแล้วสิ
ตั้งมันแหยะๆมาไม่รู้
เหรอ
อืมเดี๋ยวนะ
หรือว่าต้องเพิ่มมัน
เอ๊ะมันไม่รู้อ่ะมัน
ต้องเพิ่มมันให้มันจับตัวเป็นก้อนนะ
หรอ
เดี๋ยวจิ้มจิ้มสิ
อืม ข้างในมันมันชิ้นเมื่อกี้มันแหยะอ่ะป๊าป๊า ไม่แน่ใจป๊าลองชิมดูสิมันมันเป็นแบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดอันที่เป็นแบบนี้จะอร่อยแล้ว
อืมมันจิ้มไม่ใหญ่
มันที่มันแหยะเนี่ยมันแหยะ เป็นเพราะอะไร
หรือไม่ควรใส่แป้งเพราะเมื่อก่อนที่เราทำไอ้พวกหมูสับก้อนทอดเราไม่ใส่แป้งนะ
หรออืมอาจจะแหยะแป้งข้าวโพดป่ะ
อืม แต่ว่ามีแป้งอะแยะ
อืมขออภัยด้วยค่ะ
แต่รสชาติดี
ต่อมา
อ่ะ
เดี๋ยวขอ
อันนี้ได้กี่คะแนนอ่ะ
อันนี้ เอาไปเจ็ดได้ไหม
เออไม่ไม่ค่อย work
ไม่ผ่าน ก็ถ้าเกิดอยากชิมก็ไปที่ร้านใจดีชิม <laughs> เขาทำอร่อย อ่ะต่อไปไข่เจียวปูอ่ะเดี๋ยวขอไปรับของจากไมโครเวฟแป๊บนึงนะคะ ลูกชิ้นปลากายผัด เขียวหวานแห้งที่ทำเมื่อวันเมื่อวานนี้ก็คือทำตามแบบร้านใจดีชิมนั่นแหละ
อืม แต่ในการันตีอร่อยแน่นอน
อันนี้ ถ่ายคลิปไปแล้วอร่อยมาก
แต่ปริมาณปูที่เจ๊ใส่เอ้ยเจ๊เจ๊ไฝใส่อ่ะมันก็ประมาณสองสามขีดเนี้ยสองขีดนะมันก็เยอะแล้วนะเนี่ยแม่หั่นดูดิ
เจ๊ไฝ นี่ไงหุยเยอะนะดูดิ
เจ๊ไฟเยอะกว่านี้เหรอ
ไม่รู้แต่เขาบอกว่าปูปูของเจ๊ไฝอ่ะที่มันแพงๆอ่ะมันเป็นปูแบบปูชั้นดีอ่ะเนื้อก็เนื้อตุ้มๆเป็นพวงๆอะไรเงี้ย
อ๋อนี่ปูฉันไม่ดีเหรอ
แต่ ไม่รู้ไงแต่นี่ก็ปูเยอะอยู่แล้วนะถ้าแน่นกว่านี้มันจะกลายเป็นปูเยอะไม่มีไข่เลยหรือเปล่า
อ่ะชิมเลย
ชิม ชิมนะคะ อืม นี่เอาตรงนี้เรายังไม่ไม่ใส่ซอสใส่อะไรกินเปล่าๆก่อนนะ อืม มันก็อร่อยอ่ะแบบแบบแบบ เป็นไข่เจียวและปูอ่ะปูเยอะๆเลยอ่ะ
เหรอมา
อืมแต่มันไม่แน่ใจว่ามันอร่อยกว่าปกติไหมอ่ะ คือเราก็เคยกินไข่เจียวปูร้านต่างๆมันก็ประมาณนี้นะมันก็อร่อยอ่ะ ปูมันก็โอเคเลยนะดีไหม
อืมก็อร่อย
ปูก็อร่อยเลยอ่ะอืม กินกับข้าวสิ แต่ว่าถ้ากินถ้ากินถ้าเกิดขึ้นจากกระทะแล้วกินเลยน่าจะดีกว่านี้อันนี้มันจะเริ่มมีความเหนียวนิดนึงเพราะว่าตากลมไว้นาน
อืม เพราะว่าหลังจากนั้นเราไปทำอะไรกันนี่คือ
ไข่เจียวให้ลูกสาวน้องพิมพ์ไม่กินปูไม่ชอบกินปู อืมใช่ไหมน้องพิมพ์บอกว่าขอไข่เจียวฟูธรรมดาป้าเลยเอาไข่เจียว
ที่ไม่ได้ไม่ธรรมดานะ มันกรอบมาก
เราว่ามันฟูไปอย่างเงี้ยเราจะกินไม่ได้เพราะมันไม่มีเนื้อไข่
แล้วก็อีกจานหนึ่งเป็นเมนูประจำปลาก็คือคะน้าปลาเค็ม
อืมอันนี้คือคะน้าปลาเค็มป้าทำอร่อยมากขอยืนยัน นะคะ ก็อร่อยนะ
ตรง work ไหมอ่ะได้กี่คะแนน
นี่หรอ อืม ต้องขอบอกว่าเราไม่เคยกินของเจ๊ไฝนะแต่เราเคยกินไข่เจียวปูร้านอื่น มันก็พอๆกันแม่ก็ว่าให้ป๊าไปเก้าแล้วกัน ที่ไม่สิบเพราะว่า มันมันไม่สวย
อืม
<laughs> นอกนั้นก็อร่อยอร่อยใช้ได้เลย อร่อยเลยเสียใจไหมหรือต้องสิบ อืม
ไม่เป็นไร
เก้าได้เนาะส่วนอันนี้ไม่ผ่านนะอาจจะต้องไปหาสูตรมาทำใหม่ ได้ไหมข้างในมันแหยะ
มัน มันทำไมมันแปลว่าไม่ต้องใส่แป้งได้นะ
เหรอ เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่ามันอันเล็กๆแบบเนี้ยจะไม่แหยะ
อืม
แต่ถ้าเป็นอันใหญ่ๆหน่อยจะแหยะ
แต่รสชาติดีใช่ไหม
รสชาติดีแล้วรสชาติอร่อยเนี่ยอันเล็กๆแบบเนี้ยรสชาติอร่อยเลย
รสชาติใกล้เคียงของเขาไหมล่ะ
แล้วว่าของเธอแข็งกว่าของเขาว่าข้างในมันมีความนุ่มกว่า
ไม่ ใช่ใช่หมายถึงรสชาตินะ
รสชาติอร่อยเลย
แปลว่ารสชาติถูกทางอะนะก็ใกล้เคียง
รสชาติถูกทางแล้วแต่ว่ารสสัมผัสอะต้องแก้ไขซึ่งไม่รู้ใส่อะไรใครรู้ก็เมนบอกมาได้นะคะเดี๋ยวไปปรับปรุง อืมขอบคุณป๊าป๊ามากสำหรับอาหารอร่อยๆลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
อืม